สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับครูดาวนะคะ เริ่มเรียนกันเลย <laughs> วันนี้ <coughs> หน่วยที่หนึ่งนะคะก็คือหน่วยของพระพุทธเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องของการเผยแผ่ แล้วก็การนับถือพระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองเริ่มที่ประเทศแรกเลยค่ะก็คือประเทศพม่าพระพุทธศาสนานะคะเข้าสู่ประเทศพม่าในระยะแรกเนี่ยมีเป็นนิกายเถรวาทซึ่งในตอนนั้นเนี่ย ผ่านเข้ามาทางเมืองสะเทิมหรือว่าสุธรรมวดี ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะสะเทิมเนี่ยเป็นราชธานีของพวกมอญอยู่ก่อนจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆแผ่ขยายไปยังตอนกลางแล้วก็ตอนเหนือของประเทศพม่านั่นเอง ต่อมาในปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะพระเจ้า <coughs> อนุรุตมหาราชหรือว่าอโนรธามังชอเนี่ย ก็มีความเลื่อมใสในนิกายเถรวาทค่อนข้างมากเลยพระองค์เนี่ยก็เลยส่งพระราชสารไปยังพระเจ้า มนูหะซึ่งเป็นกษัตริย์ปกครองแคว้นสะเทิมอยู่ตอนนั้นสะเทิมนี่เป็นมอญนะคะส่วนอโนรธามังชอเป็นพม่าอยู่ที่เมืองภูกามอยากจะได้พระไตรปิฎกเนี่ยมาไว้ที่เมืองภูกามก็เลยส่งพระราชสารไปแต่ปรากฏว่าพระเจ้ามนูหะเนี่ย ไม่ให้ก็เลยทำการสู้รบกันปรากฏว่าพม่าเป็นฝ่ายชนะแล้วพระเจ้าอนุรุตมหาราชเนี่ยก็เลยสั่งทำลายเมืองสุธรรมวดี คือให้เขาไปก็จบนะแต่ว่าไม่ให้ไงก็เลยกลายเป็นว่า เสียเมืองไปเลยแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย พระเจ้าอนุรุตมหาราชเนี่ยก็นำพระสงฆ์มอญแล้วก็พระไตรปิฎกเนี่ย ขึ้นไปยังเมืองภูกามทำให้ เป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแผ่ นิกายพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทไปทั่วพม่านับตั้งแต่นั้นมานะคะต่อมาในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม รัชกาลของพระเจ้านรปฏิสุทธิผู้ทรงทราบว่าที่ลังกาเนี่ยเขามีการทำสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งที่หกค่ะก็เลยอาราธนาให้พระอุตราชีวะเนี่ยนำภิกษุสงฆ์แล้วก็สามเณรเนี่ยเดินทางไปที่ลังกาเพื่อ ให้คณะสมณทูตเนี่ยได้ไปเอาพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทเนี่ยจากลังกาวงศ์เนี่ยกลับเข้ามาเผยแพร่ยังพุกามนั่นเอง <coughs> พุกามนี่ตอนนั้นเป็นอาณาจักรแห่งแรกของชาวพม่านะคะอยู่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำอิราวดีซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นศูนย์กลางของเมืองแล้วก็ตั้งอยู่ในภูมิประเทศที่มีความแห้งแล้งกึ่งทะเลทรายเพราะฉะนั้นบริเวณแม่น้ำชินวินที่ไหลแบบมารวมกับอิราวดีเนี่ยทำให้พุกามเนี่ยสามารถควบคุมการเดินเรือในแม่น้ำทั้งสองสายได้เพราะฉะนั้นตั้งแต่นับตั้งแต่คริสตศตวรรษที่เก้าเป็นต้นมาเนี่ยกษัตริย์พุกามทุกพระองค์เนี่ยทรงสร้างความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการปกครองการเมืองเศรษฐกิจศาสนาแล้วก็ศิลปวัฒนธรรมเรื่อยมานะคะจนกระทั่งปลายคริสตศตวรรษที่สิบสามเนี่ยอาณาจักรพุกามก็ล่มสลายไป เอากลับมาที่เรื่องของเราลืม <laughs> เพลิน เอามานะคะ จนมาถึง ภายหลังเนี่ยในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด พุกามเนี่ยก็สิ้นสุดอำนาจลงเพราะว่าถูกพวกมองโกเนี่ยลุกลานทำให้อาณาจักรต่างๆเนี่ยก็แยกตัวไปเป็นอิสระโดยเฉพาะพวกมอญที่มีราชธานีอยู่ที่เมืองหงสาวลีหงสาวดี เออถูกแล้วต่อมาไม่นานหลังจากที่ถูกมองโกลุกลานเนี่ยพระเจ้าธรรมเจดีย์ศรีปิฎกธรเนี่ยกษัตริย์มอญก็ขึ้นครองราชย์แล้วก็ โหตอนนั้นพระพุทธศาสนาในเมืองมอญเนี่ยเสื่อมโทรมมาก ก็เลย ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาขึ้นมาใหม่นะคะแล้วก็ส่งพระสงฆ์เนี่ยยี่สิบสองรูปฆราวาสยี่สิบสองคนเนี่ยเดินทางไปยังลังกา ตอนนั้นเนี่ยก็จะมีพระโมคคัลลานะเป็นหัวหน้าได้ลาสิกขาเพื่อรับการอุปสมบทใหม่แล้วก็ฆราวาสยี่สิบสองคนเนี่ยก็ได้รับการอุปสมบทด้วยต่อมาในปีพุทธศักราชสองพัน สองพันสิบแปด พระสงฆ์เหล่านี้ก็เดินทางกลับมาถึงหงสาวดีค่ะแล้วก็โปรดให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ย ทั้งปวงในเมืองมอญเนี่ยลาสิกขาเพื่อรับการอุปสมบทใหม่ทั้งแผ่นดินปรากฏว่ามีพระภิกษุขอรับการอุปสมบทใหม่ตอนนั้นเนี่ยถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบหก รูป ตอนนั้นก็ส่งผลให้สมณวงศ์ในเมืองมอญเนี่ยกลับคืนสู่ความเป็นปึกแผ่นอีกครั้ง หลังจากนั้น <coughs> มอญพม่าเนี่ยเขาเหมือนคู่กัดกันเขาก็มีการทำสงครามแย่งชิงความเป็นใหญ่กันตลอดเวลานะคะแล้วก็ ผัดกันแพ้ผัดกันชนะจนหลายครั้งจนถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อย ชนชาติมอญเนี่ยก็สูญสิ้นอำนาจลงอย่างเด็ดขาดตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าอลองพญากษัตริย์เนี่ยได้ยกทัพ ไปทำลายกรุงหงสาวดีอย่างราบคาบเลยสุดท้ายแล้วก็ ชาวมอญเนี่ยก็เลยสูญสลายไปตั้งแต่ตอนสมัยของพระเจ้าอลองพญากษัตริย์ แต่พระพุทธศาสนาในประเทศพม่าค่ะก็ยังเจริญรุ่งเรืองขึ้นตลอดเวลาโดยเฉพาะในรัชกาลของพระเจ้ามินดงนะคะตั้งแต่ พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยพระองค์เนี่ยทรงเป็นองค์อุปถัมภกในการทำสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งที่ห้าที่เมืองบันดาเลแล้วก็โปรดให้จารึกพระไตรปิฎกเนี่ยลงบนหินอ่อนแล้วก็ทำสถูปเนี่ยครอบไว้ซึ่งทั้งสิ้นมีอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ องค์ด้วยกันนะคะ <coughs> เดินทางมาถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ค่ะพม่าตกไปเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษสถาบันกษัตริย์ของพม่าเนี่ยถูกโค่นล้มหมดเลยแล้วก็ส่งผลพลอยได้ให้พระพุทธศาสนาเนี่ยได้รับความกระทบกระเทือนไปด้วย เพราะฉะนั้นตั้งแต่นับตั้งแต่อดีตกาลเป็นต้นมาเนี่ย แกนกลางสำคัญของการส่งเสริมทำนุบำรุงพระพระพุทธศาสนาก็คือพระมหากษัตริย์แต่เนื่องจากพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทเนี่ยค่ะได้รับการประดิษฐานอยู่ในประเทศพม่าเนี่ยนับ เขาเรียกว่าหลายร้อยปีแล้วอะดังนั้นถึงจะสูญเสียเอกราชทางการเมืองก็คือถึงแม้ว่าจะกลายไปเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ แต่ชาวพม่าก็ยังคงมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเนี่ยอย่างแนบแน่น แล้วก็ประคับประคองสถาบันพระพุทธศาสนาเนี่ยให้ดำรงอยู่มาได้ตลอด คือต้องบอกว่าแม้กระทั่งในปัจจุบันนะคะถึงแม้ว่าในปัจจุบันประเทศพม่าจะเกิดเหตุการณ์วุ่นวายทางการเมือง แต่ชาวพม่าเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ ละความศรัทธาในพระพุทธศาสนายังคงแบบ ทำหน้าที่พุทธศาสนิกชนได้ดีตลอดเวลา ต่อมานะคะในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พม่าก็ได้รับเอกราชจากได้รับเอกราชการปลดปล่อยจากประเทศอังกฤษ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยภายเอ่อรัฐบาลพม่านะคะเป็นภายใต้การนำของนายอูนุเนี่ยก็ฟื้นฟูพระพุทธศาสนา แล้วก็จัดให้มีการสังคายนาพระไทยพระไตรปิฎกครั้งที่หก และเอ่อซึ่งรัฐบาลพม่าเนี่ยก็ได้นิมนต์พระเถระผู้เชี่ยวชาญจากพระไตรปิฎกจากประเทศไทยศรีลังกาลาวกัมพูชา ให้เดินทางมาร่วมสังคายนาค่ะ ซึ่งพระเถระที่เดินทางไปจากประเทศไทยเนี่ยก็คือพระธรรมโกษาจารย์หรือว่าท่านพุทธทาสภิกขุนั่นเองไปแสดงปาฐกถาธรรมพิเศษนะคะในเรื่องของพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทแล้วก็ ครั้งนี้มีการจัดพิมพ์พระไตรปิฎกพร้อมคัมภีร์พร้อมคัมภีร์อรรถกถาและก็ปกรณ์ ที่ได้รับการสังคายนา ที่ที่ได้รับการสังคายนาแล้วเนี่ย มีการออกเผยแผ่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ อ่ะประเทศต่อมาที่มีการเผยแผ่ของพระพุทธศาสนานะคะก็คือประเทศอินโดนีเซีย อินโดนีเซียเนี่ย พระพุทธศาสนาเนี่ยเดินทางเข้ามาสู่ในอินโดในช่วงพุทธศตวรรษที่สามค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันตรงกับสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชที่ส่งพระโสนเถระกับพระอุตรเถระเนี่ยเดินทางเข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในในช่วงนี้พอดี เพราะฉะนั้นเนี่ยอินโดนีเซียเนี่ยจึงมีปรากฏเอ้ยจึงปรากฏหลักฐานอย่างชัดเจนในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบสองนะคะ แล้วก็เกิดอาณาจักร ยิ่งใหญ่ขึ้นมาอาณาจักรหนึ่งที่มีชื่อว่าอาณาจักรศรีวิชัยนั่นเอง อาณาจักรศรีวิชัยเนี่ยมีอิทธิพลครอบคลุมตั้งแต่ภาคใต้ของประเทศไทยค่ะ จนไปถึงประเทศมาเลเซีย แล้วก็ไปถึงอินโดนีเซียทั้งหมด ศรีวิชัยเนี่ยนับถือพระพุทธศาสนานิกายมหายานนะคะ แล้วก็ เชื่อว่านิกายมหายานในอาณาจักรเนี้ย จะเป็นที่นับถือกันแบบอย่างแพร่หลาย ดูได้จากหลักฐานที่ค้นพบประเภทโบราณวัตถุเนี่ยเราค้นพบเป็นจำนวนมากเลยแล้วที่สำคัญเลยก็คือพระพิมพ์ดินดิบกับรูปพระโพธิสัตว์นะคะ ซึ่งตามความเชื่อแล้วอ่ะก็คือ ถ้าถ้าเป็นพระพุทธศาสนานิกายมหายานอะเรามักจะพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยหลักๆเลยก็คือพระรูปพระโพธิสัตว์นะคะ ต่อมาในราวพุทธศตวรรษที่สิบสาม บนเกาะชวา บนเกาะชวานะคะ พุทธศตวรรษที่ สิบสามเนี่ยได้เกิดราชวงศ์ที่เข้มแข็งขึ้นมาหนึ่งราชวงศ์ มีชื่อว่าราชวงศ์ไสเลน ใส ใส ไสเลน ซึ่งภายหลังเนี่ยกษัตริย์แห่งราชวงศ์ไสเลนเนี่ยนะคะ ได้มีอำนาจปกครองอาณาจักรศรีวิชัย จนถึงพุทธศตวรรษที่ สิบห้า เนี่ย ราชวงศ์เนี่ยก็ มีการติดต่อความสัมพันธ์กับราชวงศ์ปาละแห่งแคว้นเบงกอล ก็เลยมีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมกันเกิดขึ้น อาณาจักรศรีวิชัยเนี่ยก็ส่งพระภิกษุสงฆ์ค่ะไปศึกษาพระพุทธศาสนาที่มหาวิทยาลัยนาลันทานะคะ แล้วก็พระมหากษัตริย์แห่งเบงกอลเนี่ยก็ทรงให้การอุปถัมภ์เนี่ยเป็นอย่างดีเลย อีกทั้งยังส่งช่างฝีมือเนี่ยมาเผยแผ่พระพุทธศาสนา แล้วก็ศิลปะแบบปาละด้วยนะคะ โดยการสร้างพระพุทธศาสนา โดยการสร้างพระพุทธรูป ให้กับชาวศรีวิชัย ต่อมาเนี่ยอินโดนีเซียค่ะ เมื่อมีจุดสูงสุดก็ต้องมีจุดเสื่อมสุด อินโดนีเซียเนี่ยมาถึงจุดเสื่อมโทรมในสมัยพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า อาณาจักรศรีวิชัยเขาก็เริ่มเสื่อมลงโดย โดยตอนที่เสื่อมเนี่ยก็คือมีอาณาจักรใหม่ เกิด เกิดขึ้นมานั่นก็คืออาณาจักรมัชปาหิตมีอำนาจขึ้นมาแทนที่นั่นเองนะคะ กษัตริย์ของมัชปาหิตเนี่ย ทรงมีพระนามว่าระเด่นทา ระเด่นไอ้ระเด่นปาทาเนี่ย ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธค่ะ แต่ศรัทธาในศาสนาอิสลามมาก ก็เลยประกาศว่าห้ามเผยแผ่พระพุทธศาสนาในอาณาจักรของพระองค์นะจ๊ะ แล้วก็ยกย่องศาสนาอิสลามมาให้กลายเป็นศาสนาประจำชาติ นับตั้งแต่นั้นมาเนี่ย อินโดนีเซียก็มีการเผยแผ่ศาสนาอิสลามไปยังเกาะต่างๆของอินโดนีเซียอย่างรวดเร็วค่ะ แต่มันก็มีอยู่บ้างนะในในบาง บางที่ป่าปลายที่ยังคงนับถือพระพุทธศาสนานิกายมหายานแล้วก็เถรวาทนะคะ อาจจะพบในเกาะชวาสุมาตราหรือว่าเกาะบาหลีในบางส่วนเท่านั้นนะคะ ไม่ไม่ได้มากมาย สำหรับวันนี้ เราจะพูดกันแค่สองประเทศเท่านั้นพอ ก็คือประเทศพม่านะคะ แล้วก็ประเทศอินโดนีเซีย ส่วน คาบอื่นเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องเอ่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังประเทศต่างๆ เพิ่มเติมนะคะ สำหรับวันนี้คุณครู มี ภาระงานให้นักเรียนหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ หนึ่งข้อเท่านั้นให้นักเรียน ทำใน Google Form ตามลิงก์ที่คุณครูทิ้งเอาไว้ให้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ